ำกันบ้างนะคะ กับคุณเบนนะคะ
อือฮึ
คุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท
อือฮึ
YLG Bullion International นะคะ สวัสดีคุณเบนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีค่ะอาจารย์ธิดาทิพย์สวัสดีค่ะคุณอมดีค่
อือฮึ
อ่ะ
ะ
อือฮึ
ทองเราค่อยๆย่อลงมานะคะ คุณเบนอ่ะดูทรงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อืม
เอ่อพฤหัสศุกร์ที่แล้วฝีมือเฟดนะคะเช้านี้ฝีมือน้ำมัน
อือฮึ
โอ้ค่ะ
นะคะ เอ่อเรียกได้ว่ายังเป็นปัจจัยที่ปัจจัยเดิมๆค่ะที่กดดันทองแต่ว่าก็ย้ำเตือนนะคะว่าช่วงนี้ใกล้เฟดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเฟดก็จะกลับมาอยู่ในโฟกัสของนักลงทุนนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่ตลาดมีการเปลี่ยนแปลงก็คือหลังจากที่คุณพาวเวลออกมาย้ำชัดว่าขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนหน้านี่ on the table นะคะตลาดก็มอง
ค่ะ
aggressive กว่านั้นค่ะมีการ price in โอกาสมากยิ่งขึ้นที่เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเกินกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
อื้อฮือ
ตอนนี้เริ่มมองมอง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ถ้าไปดู Fed Fund Futures เนี่ยจะเห็นเลยว่าตอนนี้ตลาด price in โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อัตราดอกเบี้ยนะคะในอีกประมาณ สาม เดือนข้างหน้านี้ของ เฟด เนี่ยจะแตะประมาณ สองถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
นั่นแสดงว่าตลาดเริ่ม price แล้วว่าอาจจะมีโอกาสที่ เฟด aggressive นะคะก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยนี้เองค่ะเป็นปัจจัยที่หนุนดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่าขึ้นในวันศุกร์แล้วก็กดดันทองคำค่ะ
อือฮึ อืม
แต่เช้านี้มันมองว่ามันเป็นเพราะตลาดน้ำมันนะคะน้ำมันลงแรงเช้านี้
อืม ค่ะ
หลังจากที่มีผู้เสียชีวิตนะคะจากโควิด สิบเก้า ในเซี่ยงไฮ้เพิ่มมากขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเองเขาอยู่ในฐานะผู้นำเข้าน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
อืม ค่ะ
การที่จีนยังคงที่จะปิดเมืองนะคะเพื่อควบคุมโควิด สิบเก้า ก็น่าจะกระทบกับอุปสงค์การใช้น้ำมันนะคะ
อืม
น้ำมันก็เลยลงแรงเช้านี้พาเอาตัวทองคำซึ่งช่วงนี้เขา correlate ค่ะคือมักจะเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันกับน้ำมันเนี่ย
อืม ดูกัน
อือฮึ
ค่ะ
ก็เลยลงตามกันมาค่ะ
อื
อ๋อค่ะ
ม
คุณเบนมีประเด็นหนึ่งอะค่ะเรื่อง London Metals Exchange หรือว่า แอล เอ็ม อี ที่เขาบอกว่าจะมีการยุติการซื้อขายทองคำเงินแล้วก็นิกเกิลในประมาณเดือนเอ่อเดือนเดือนเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะใช่ไหมคะตรงนี้มันมีมันมีนัยยะสำคัญเอ่ออย่างไรบ้างไหมคะคุณเบนคะ
มันว่าจริงๆแล้ว fact ก็คือความเป็นจริงก็คือตัว Gold Future Silver Future ของตลาด แอล เอ็ม อี เนี่ยเพิ่งเกิดได้ไม่กี่ปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เริ่มซื้อขายช่วงปี สองพันสิบเจ็ดค่ะ
อืม
Volume ก็เพิ่มขึ้นแค่ช่วงประมาณปลายปลายปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครดูปริมาณการซื้อขายของตัว Gold Futures ใน แอล เอ็ม อี เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า
ค่ะ
Volume ลดลงเรื่อยๆนะคะ
อืม
ลดลงจากปลายปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด เนี่ยลดลง
อืม
ค่อยๆลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งประมาณปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไม่มีการซื้อขายเลยนะคะ
ค่ะ
แทบจะไม่มี volume เลย เพราะฉะนั้นความเป็นจริงก็คือมีข่าวลือมาสักระยะแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ไม่มี volume นะคะ
ค่ะ
ตัวแบงก์เองตัว World Gold Council เองที่เขาพยายามผลักดันตัว Gold Futures ในตลาด แอล เอ็ม อี ก็คงต้องยอมแพ้นะคะ
อือฮึ
มีข่าวลือตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะยุติการซื้อขายสุดท้ายแล้วก็มีการยุติการซื้อขายจริงในปีนี้ค่ะ
อือฮึ
อืม
เพราะฉะนั้นถามเบนเบนมองว่าเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากการที่เขาไม่มี volume นะคะ
อือฮึ
volume ใน แอล เอ็ม อี เนี่ยสวนทางกับ COMEX เลยนะคะ
อื
อืม
ตัว Gold Futures COMEX เนี่ยยังคงทะยานขึ้นต่อเนื่อง
ม อือฮึ
ถ้าดูจำนวน contract ที่เขาเทรดกันในตลาด COMEX เนี่ย
ค่ะ
เป็นเรียกได้ว่าเป็นล้านหลักล้านนะคะหลาย
อืม
ค่ะ
ล้านด้วยนะคะ
อือฮึ
อืม
แต่ว่า volume ที่ซื้อขายกันในตลาด แอล เอ็ม อี Gold Futures เนี่ยหลักหมื่นถึงแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่แท้จริงที่ทำให้ตัว
ค่ะ
Gold Futures ในตลาด แอล เอ็ม อี เขาต้องการยุติต้องยุติการซื้อขายในช่วงวันที่
อืม
สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
คือมีการตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ เขาไม่มีตัว physical คือแบบทองจริงๆเนี่ยขาดขาด
อืม <chuckles>
ขาดตลาดเนี่ย อันนี้มันเป็นไปได้ไหมคะคุณเบน
เออเบนมองว่าตลาดลอนดอนเนี่ยเป็นตลาด โอ ที ซี นะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นว่าข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวลือค่ะ
อืม
อืม
ถามว่ามันมันคาดการณ์ได้ไหมก็คงจะได้ค่ะแต่เบนมองว่าถ้ามันขาดตลาดจริงๆเนี่ย volume ใน COMEX มันก็ควรจะลดลงด้วยถูกไหมคะ
อืม ๆอือ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่า
ๆ
volume ในตลาด COMEX เนี่ยเขาก็ยังมีรับมอบส่งมอบกันตามปกตินะคะ
อ๋อ
แล้วก็เบนมองว่าถ้าถ้าเรามองแบบนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีทองจริงๆเนี่ยตัว
อืม
COMEX ก็คงต้องแบบ volume ลดลงตามไปด้วยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่านี่ แอล เอ็ม อี เนี่ยเกิดขึ้นแค่ในตลาดเดียวในขณะที่ตลาด COMEX เนี่ย volume ก็ยังมีเพราะฉะนั้นเหตุผลนี้อาจจะอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงนะคะ
อือฮึ
อือฮึ
แต่ว่าก็ต้องติดตามต่อไปค่ะหลายๆคนก็มองแบบนั้นนะคะว่าเอ๊ะมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะมันเป็นเพราะ
ค่ะ ค่ะ
Basel Three หรือเปล่านะคะก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนคาดคะเนกันค่ะ
โอเคอะค่ะ
โอเค
เรื่องนี้เราต้องรอกันตามกันไปนะคะส่วนช่วงนี้นะคะ
อืม
ทองลงมาแล้วคุณเบนจะแนะนำกลยุทธ์อย่างไรดีคะ
อืม
เออเบนมองว่าทองลงมาพอสมควรแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ
อืม
เริ่ม oversold แล้ว
อ
โอเคื
นะคะ
ม
ค่ะ
เริ่มมีสัญญาณเชิงบวกอย่างตัว อาร์ เอส ไอ bullish divergence ใน time frame ย่อยๆอย่าง สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นหลังจากไหลชุดนี้จบค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้นแต่มองว่าเป็นการดีดตัวขึ้นแล้วก็ขายนะคะเพราะว่า
โอ
อืม
้
เทคนิคทองคำเองค่ะหลังจากที่เขาขึ้นมา test บริเวณ หนึ่งพันหนึ่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะก็ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะคะ
ค่ะ
เป็นเวฟลงแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากดีดตัวขึ้นไปใครเป็นฝั่งซื้อก็ต้องเล่นสั้นให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะโอ้โห
แล้วก็หาจังหวะขายน่าจะปลอดภัยกว่าค่ะ
อืม
ที่
ค่ะ
อืม
สำคัญใกล้เฟดแล้วค่ะ มันมีความสูงมากขึ้น
อืม
อือ ๆ
เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เป้าแนวรับจะอยู่บริเวณ
<chuckles>
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะคะ
ค่ะ
อืม
มองว่าถ้ายืนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เนี่ย ทองยังเอ่อเรียกได้ว่าลงแต่ว่าไม่เสียทรงยังมีโอกาสดีดได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุด
ค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ใครอยากเสี่ยงซื้อก็แบ่งไม้เบาๆเข้าซื้อระยะสั้นนะคะ
ค่ะ
ดีดตัวขึ้นไปก็หาจังหวะขายทำกำไรเป็นระยะ โดยประเมินว่าแนวต้านแรกสำหรับตัวทองคำนะคะ วันนี้จุดขายทำกำไรจะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้านแรกนะคะ
อืม
ไว้ผ่าน หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งเก้าสามแปด ก็ค่อยค่อยขยับไปขายที่แนวต้านถัดไปในโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ค่ะคุณเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งห้าแนวรับแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งสองตีเป็นบาททองบาทเท่าไหร่ล่ะคะ
อืม
ถ้าตี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
ทองเอ้ยราคาบาทนะคะ
บาทใช่ค่ะ
อือฮึ
ที่บริเวณ สามสิบสี่ นะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ราวๆ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะโอเค
อืม อือฮึ
แต่ถ้าหลุดเนี่ยค่ะหลุด
ได้เลยค่ะค่ะ ค่ะ
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เป็นแนะนำว่าชะลอก่อนนะคะ เพราะว่า
<chuckles>
มันจะเริ่มเสียทรงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า
โอเค
เนี่ยฝั่งซื้อใจใจเย็นก่อน
โอเค โอเค
อือฮึ
นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าไม่หลุดบริเวณนั้นก็อาจจะมี
อืม
rebound ได้ในช่วงสั้นค่ะ
โอเคได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อือฮึ ขอบคุณค่ะอืม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะก็ค่อยๆทยอยรอรับลงไปนะคะ
เวฟขาลงแล้วนะ อือฮึ
ใช่ค่ะไปดูเงินบาทควบคู่